อ่ะ ว่า
ขออนุญาตตรวจค้นนะครับ ค้นได้ใช่ไหม
ได้ครับอ่าเลย
ค้น
ตั้งด่านยังไม่ถูกต้องเลยพี่
พี่รู้ได้ไงว่าไม่ถูกต้อง
ถูกต้องแล้วกล้องทีวีทีวีอยู่ไหนพี่ อยู่ตรงไหนสองตัว อยู่ตรงไหน
กล้อง อ่ะพี่ไปดูตรงฝั่งเข้าด่านมีกล้อง
อ่าแล้วตรงไหนอีกพี่
เจ้าหน้าที่ก็มีกล้องมา
ฮะ
เห็นเห็นไหม ตรงป้ายสามเหลี่ยมมีกล้องอยู่
อันนี้ครับวันนี้วันที่อ้าว
ขออนุญาตดูอ่ะดูเดี๋ยวช่วยกันดูกระเป๋าก่อนนะ
อ่ะก็อ่าอ่า
อ่าเดี๋ยวเผื่อมีอะไรจะ
วันนี้
โทษตำรวจ อืม
อ่าวันนี้วันที่ สิบแปดนะครับ ด่าน
ไอตัวมีอะไรไหม
อ้าว ก็ค้นก็ค้นเลยพี่อ้าว
อ่า
มีชื่ออะไรเนี่ยแสดงบัตร
นี่ไง
เจ้าพนักงานหน่อย ต้องท่องเขาแสดงบัตรด้วยพี่
ต้องแสดงบัตรด้วย
ใช่ครับอ่ะ เมื่อบุคคลร้องขอต้องแสดงบัตรให้ ผมดูด้วย
ป้ายหน้าอกก็เขียนไว้อยู่แล้วพี่ชาย
อ่า
ผมต้องแสดงอะไรป้ายชื่อก็มี
ครับ ไม่ใช่มันต้อง
สภ ชื่อหัวหน้า
อ่า
ร้อยเวร นี่ผมอธิบายพี่เขาอยู่นะครับพี่เขาสอบถาม ก็
ทางระยะทางไกลนะคะ
อ่ะผมก็อธิบายเขาพี่เขาสงสัย
มาผม มามาผม
อ่าฮะอ่าว่าวันนี้วันที่สิบแปดนะครับมีนา
มามาผม
สองพันห้าร้อยหกสิบหก
มาผม
อ่าว่า
ฟังผมพูด
ครับว่า
บางทีเจ้าที่เขาทำงานเนี่ยบางทีความพี่ต้องฟังผมพูดนะครับนะเราเองเราให้ความยืดหยุ่น
ครับ อ่า
ให้ความสะดวกนะครับ
ครับ
จะไปงานศพ
พี่ก่อนจะค้นก็ต้องมีเหตุอันควรก่อนพี่ไม่ใช่อ่าไม่สงสัยยังไงสงสัยยังไงสงสัยอะไรผม
ความต้องสงสัยไง ฟังผมพูดก่อนคุณจะไปงานศพไหม
อ่ะว่า ไป
อ่าความต้องสงสัยคือความสงสัยเนี่ยคือเราเราเราค้นเราไม่ได้เราค้นหน้าที่ระโหฐานเราไม่ได้ค้นตามบ้านอะไรต้องขอหมายเข้าใจไหมครับ
อ่า อ่าฮะ พี่
ครับว่า
ที่ค้น
อะไร
ทนายอยู่ภาคใต้เลยยังไงอ่ะ
ค้นอะไรทนายอยู่ภาคใต้
อ่า คลิปนะอยู่ภาคใต้อ่ะ
คิดอะไรอ่ะ
ไม่เอาพี่อ่ะแล้วแต่จะค้นค้นเสร็จยัง วันนี้วันที่สิบแปดนะครับมีนาสองพันห้าร้อยหกสิบหกนะครับ
เอาได้ได้ได้ ทีนี้ นี่พี่พี่ไม่ได้พี่ไม่ได้ทำให้เสียเวลานะคือคนต่างด้าวเขาเสียเวลาเองนะนะผมเองพี่ก็ให้ไปแล้วนะ
วันนี้ เวลาประมาณ
เออนะ พี่จะพี่จะรีบไปอันนี้พี่ไม่ได้ทำให้เสียเวลานะ
สิบห้านาฬิกา
เออพี่มีเหตุแต่พี่แต่ไม่ใช่เราทำให้เสียเวลาเองนะ
สามสิบนาทีนะครับ ด่านสภ.เมืองนครปฐมนะครับ
เดี๋ยวน้องลงรถมาลงขออนุญาตขออนุญาตครับขออนุญาตลงรถขออนุญาตตรวจค้นนะครับ สะดวกนะไม่ใช่ผมไม่ให้ความสะดวก ไม่ให้ความสะดวกนะนี่นี่เป็นทางมอที่คนเพื่อตะโก นี่ไม่ได้ไปไหนไกลเลย ไม่ใช่ไม่ให้ความสะดวกนะ
เตครับ
ไอเราเห็นว่าคนบ้านใกล้ว่ามันมีงานให้รีบไป
ครับ
ไม่เป็นไรส่วนเสาห้อยก็ไว้ให้ไว้ใช้ให้ไว้ใช้แต่ว่าไม่ได้หรอกความเสาคือเสาห้อยผมให้ไว้ใช้เลยขออนุญาตนะครับดูด้วยกันนะครับ ไม่ใช่ผมไม่ให้ความไม่ให้ไม่ให้ความไม่ไม่สะดวกนะแต่ในในเมื่อ อยาก
คนอยู่ตรงไหน
ก็กำลัง แต่มันก็ไม่ได้ไกลเลยไอ้บางกะโทไอ้
ไม่ใช่อะไรงานศพหนูอะอยู่สุพรรณ
บ้านญาติผมก็อยู่แถวบางกะโท เข้าใจแต่คนทำให้ช้าไม่ได้เป็นผมผมให้ความสะดวกผมที่ผมให้
อ่ะค้นเสร็จยังค้นเสร็จยังค้นเสร็จยังครับ
คนเลยคนเลย
อ่า
มาดูผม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  เอาดูด้วยกันนะครับทีละอย่างนะเออเพราะช่วงนี้ช่วงระดมบัตรล้างบัตรล้างยาเสพติดอาวุธปืนยาเสพติด
อ่าคนเลยค่ะคนเลย
กวาดล้างพี่ต้องสืบสวนสอบสวนไปหาที่จับพี่ไม่ได้มาค้นแบบนี้
ดูด้วยกันนะครับ
อ่า
เออ เรารู้ข้อกฎหมายปะล่ะ
รู้สิครับผมอยู่ในกลุ่มครับผมอยู่ในกลุ่มนักรบด่านเถื่อนครับ
อ่าถ้าเรารู้ อ่าถ้าเรารู้ข้อกฎหมายอ่ะการค้นการสืบสวนสอบสวนน่ะมันจะเป็นอีกอย่างหนึ่ง
อ่า อ่า ไม่ใช่ครับ
อันนี้ช่วงระดมกวาดล้างนะครับ
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่พี่
อันนี้คุณสามารถคุณไปฟ้องนะถ้าผมทำผิดกฎหมายนะถ้าผมทำไม่ถูกต้องนะครับ
เออยังไงก็ต้องรายงานภายในสี่สิบแปดชั่วโมงอยู่แล้ว
คุณคุณรายงานไปเลยนะครับ
ไม่ใช่คุณก็ต้องรายงาน
คุณผมจะรายงานใครนะครับ
ทางผบตรภายในสี่สิบแปดชั่วโมงอยู่แล้ว
คุณอย่ามานั่นเลยนะครับอ่ะไป
อ่ะ
ไม่มีอะไรผมให้ความสะดวก ไม่ได้ไปเลย
ไป
อ่ะ
จบแล้ววันนี้วันที่สิบแปด
แล้วพี่ทำไมไอ้คน
วันนี้วันที่สิบแปดวะอึ่ง อึ่ง
วันมาเร็ว
สิบแปดว่ะ
วันนี้สิบแปดพี่
สิบแปดมีนาสองพันห้าร้อยหกสิบห้านะครับ
ไปเอง
ยังไม่ทันไปไหนเลยครับเจอขาไปซะแล้ว
อืม ปกตินะเป็นพันโดน